เฮ้ยเอาดี เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเต็มไข่คลิปนี้เนี่ยผมก็ว่าจะมาเล่นเอ่อไอซีรีส์ Archer หรือเรียกง่ายๆก็ซีรีส์ Battle Pass นะครับจริงๆเนี่ยว่าจะทำไอซีรีส์ของ Battle Pass เนี่ยหรือซีรีส์ Archer นั่นแหละนะครับผมเออก็ว่าจะทำตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมไปทำไอคอนเทนต์อื่นซะก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ทำสักทีเนาะตอนนี้ก็ได้ทำมาสักทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลูกซองเอาไว้ท้ายคลิปละกันนะเอาไว้ท้ายๆก่อนก็เดี๋ยวผมจะเล่นลูกซองกับสไนเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเล่นกลก่อนละกันนะครับผมอ่ะ มา เดี๋ยวฉายานะครับมาเล่นอาร์คขอเล่นเป็นฉายาที่ผมถนัดละกันนะครับผมนะขอเล่นเป็นฉายาที่ผมถนัดนะครับ เออใครใช้ใครใช้ฉายาไหนเล่นแบบไหนอันนี้ผมไม่รู้ไม่สนแต่ที่แน่ๆผมเล่นฉายานี้นะครับผม โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไป เล่นธรรมดาธรรมดาก่อนละกันนะครับผมโอเคมาวัยรุ่น มาครับด่านนี้ เมื่อกี้ไอ้คลิปที่แล้วนะครับเออไปอ่านเม้นต์มา บางคนเข้าใจว่าเนี่ยคือด่านใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วด่านนี้มันมีมาตั้งนานแล้วเนาะมีมาตั้งแต่ช่วงค่ายกาลิน่าแล้วปะ เออตั้งแต่แรกๆเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ด่านนี้นานแล้วนะบอกไว้ก่อน นะครับ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมานะครับมันมานานแล้วด้วยนะครับ โอ้โหกูจะแตก โอ้โห โอ้โหผมเพิ่งมาเองเดี๋ยวเล่นห้องนี้ต่อนะครับ เรียบร้อย โอ้ผมเพิ่งมาเองโอ้พระเอกเพิ่งมาถึงยังไม่ได้โชว์อะไรมากมายเลย <laughs> โอเคครับผมมาผมขอเล่นต่อห้องนี้แหละมาครับ ลุยกันต่อเล่นด่านนี้ก็ดีเพราะว่าวันนี้ ตรุษจีนพอดีเนาะอืม ลูกซองว่ะ โอ้โห กูจะฟันซะหน่อย กูจะฟันซะหน่อย <laughs> สรุปกูจะมาเล่นกลหรือเล่นอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อยเลย ซ้าย อืมเสียลูกซองจริงๆเลยนะอุ้ยทีมเราก็มีลูกซองนะครับเนี่ย ตรุษจีนนี่เขาต้องอวยพรกันไหมคนดูผม ไม่ค่อยรู้เรื่อง เทศกาลตรุษจีนวันตรุษจีนอะไรเท่าไหร่นะต้องอวยพรคนดูไหมก็ผมก็เป็นคนที่ทุกครั้งแหละนะครับเทศกาลไหนก็ตามไม่รู้จะอวยพรยังไงคนดูดีก็เป็นว่าเนาะ เออปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วก็เออ เนาะขอให้แบบว่าร่ำรวย มีเงินมีทองนะครับไหลเข้ามา <laughs> ตาก็สวยสวยระเบิด เฮ้ยติดอะไรวะ
Double kill. Headshot. Chain headshot.
โอ้โหลาบกูลาบ ไปปาเบิดไปเยอะอ่ะผมอัดไปเยอะ
Headshot. Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเพื่อน โหเรียบร้อยเพื่อนกูแตกเลย เพื่อนกูแตกเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห เหี้ยปากันโหดชิบหายระเบิดห้องนี้
Double kill.
แม่นจริงๆแม่นจริงๆใจเย็นๆหน่อย ให้ผมได้เดินบ้าง
Double kill. Triple kill. Helmet protection.
ลูกซองทีมกูสุดยอดเลยวะ
Chain killer. Chain stopper.
หวัดดีจ้าวัยรุ่น
Chain killer.
โอ้โหยิงไม่โดน อือหือ
Headshot.
The venom, a tangible weapon, you come in a second. This life is a lesson.
Double kill.
New engine from pain that's a blessing. You focus, no guessing, just bold an obsession. All in this possession, you got their attention. I leave an impression and take your redemption.
เรียบร้อยเดี๋ยวมาเงี้ย วิ่งมาเงี้ยโดนนี่ครับ
Chain killer.
ต้มเอ้าเฮียไม่ตายปะ <laughs> กูเตรียมใจแล้วเมื่อกี้
Double kill.
อะไรนักหนาวะหืมหืม หืมไม่ไหวแล้วนะเว้ย อะไรนักหนาวะหืม หืม อะไรนักหนาวะอุ้ยธนูระเบิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเคเล่นคิดบ้างคนดูเดี๋ยว มันจะทีที่เจ็ดยาวนะครับแต่ทีที่เจ็ดกูติดลมมากอะตอนเนี้ยจริงๆ
Chain stopper.
เฮ้ยเรียบร้อยไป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 ขอโทษพี่ โอ้โหระเบิดหน้าสะเทือนหมดเลย โอ้โหตัวนี้แม่งอึด แม่งอึดจัด
Chain stopper. Double kill. Triple kill.
อะไรครับอะไรครับอะไรครับอย่านะครับ ต้องบุกเข้าบ้านว่ะ โอ้โห เอาจะจะเอาหน้าไม้ล่อซะหน่อยอืม
Chain stopper. Double kill. Headshot. Chain killer.
อุ้ย
Killer.
อุ้ย <laughs> อุ้ย ระเบิดไปหน่อยดิ ระเบิดไปอีกลูกดิ
Double kill.
เฮ้ยลูกสองน่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะปัง เอ้ โอ้โห นี่โดนหัวดีดี โดนหัวเด้เด้ เรียบร้อยครับผม เกมจบไปครับ
Red team win.
โอ้โหฝั่งฝั่งแดงกูเอ้ยไม่ใช่ฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินกู <laughs> สูสีนะมาดีแล้วนะฝั่งเรานะครับแต่ก็ผมนะขอโทษนะที่ผมเล่นได้แค่นี้ ผมมันกระจอกเกินอะ <laughs> ไปครับผม เดธแมทเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวจบตอนนี้ก็อาจจะแวะไปเล่นดาบระเบิดนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้ยโอ้ย ลืมดู ล่วงบอกเลยล่วง ล่วงนะคะล่วงนะคะ อุ้ยบาเลตก็สวยสวยอยู่นะ เออ ตัวสลายไปดิตัวสลายไปดิ อยู่ไหนครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิตัวสลายไปดิตัวสลายไปดิ อืมไม่ได้ปะ <laughs> เปลี่ยนที่ก่อนแล้วกันนะครับคนดูโอ้ถ้าฝั่งเรา โอ้ ไม่น่าเลย กูไม่น่ามาอยู่ฝั่งนี้เลย โอ้ย อุ้ย เมื่อกี้ผมพลาดขอใหม่แล้วกันนะ ยังไงครับ อยู่ในบ้านก็เสียวได้นะครับบอกไว้ก่อน นี่ โอ้โหเอาสไนมาสู้เลยเหรออืม ใครวะ อ๋อยศเพชรยศเพชร เฮ้ยฝั่งนั้นจะเริ่มมาแล้ว ป้องไม่ออก ก็ยิงโดนนะนะบาเลตอ่ะไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงวะ แม่งอึดจัด ใส่เกาะร้อยมาเนี่ยเราอ่ะ <laughs> ใส่เกาะร้อยปะเนี่ย อ่างานเข้าแล้วอ่างานเข้าแล้วเอา เอา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันหงิดเลยสงสัยสถานการณ์มันอยากให้ผมเล่นลูกซองไงผมก็จัดไปนะครับผมกับซองเอ่อ นะซองเอ่อสบิลัต มาลูกซองพี่มาแล้วนี่ บอกเลยว่าโดนเต็มๆมานัดเดียวแน่นอนครับซองนี้ชัวร์ๆเราเปิดไปได้หนึ่งลูก เอาเอาเอา มาดิปืนแยกคู่จะเจอกับซอง แยกคู่หรือเปล่ากูนึกกูตายระเบิดแล้วกูนึกกูตายระเบิดแล้ว มาดิ ได้ระยะซองแยกไอ้ปืนแยกคู่ก็หงายเหมือนกันอะจริง อุ้ยหน้าดิ่ง เฮ้ย เฮ้ยเอาดี เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยแป๊บนึงนะมีคนพิมพ์เดี๋ยวค่อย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 แป๊บนึงเดี๋ยวตอบเดี๋ยวตอบแน่ละ <laughs> เดี๋ยวตอบแน่ละ เอ้ายิงไม่โดน
Helmet protection.
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปเด้อ โอ้โห บอกเลยว่า ระเบิดผมนี่เกรียนมากนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเล่นระเบิดนี้นะครับเพราะว่าระเบิดเนี่ยเวลาปาไปมันจะไม่เห็นเรียกว่าไงระยะระเบิดรัศมีมันใช่ไหมเออไม่รู้แหละ มันจะไม่เห็นนะครับบอกเลยว่าระเบิดเกรียนเกรียนมาก เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน headshot มัน ไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เสียวหัวเลยโอเค let's go โอ้โหหัวเกือบขาด หัวเกือบแตก รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอ้โห
Helmet protection.
โอ้โห เรียบร้อยเลยผมพลาดคนดูขอโทษจริงๆครับอันนี้พลาดพลาด
Mission failed.
พลาดชิบหาย สับเป้าเลยตื่นเต้นไปหน่อยเมื่อกี้ ตกใจด้วยแหละนึกว่ามาตัวสองตัว ไม่คิดว่าพวกพี่จะมาเร็วกันแบบนี้นะ เห็นแล้วตกใจเลยอ่ะ <laughs> อะไรวะน่ะ เล่นกันดีๆไม่ได้เฮียต้องกระจงกระจอกต้องพงต้องพิมพ์ ไม่เห็นเก่งเหมือนในคลิป จอกสัตว์คืออะไรอ่ะแบบ มึงขาดความอุ่นหรือยังไงอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะแต่ก็เข้าใจนะแบบอยากออกคลิปใช่ปะล่ะเฮ้ยได้เลยเพื่อนได้เลยได้ได้ได้โอ้โหอยากออกคลิปก็เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ต้องพงต้องพิมพ์ โชว์เท่ ผมเจอมาเยอะแล้วจริงชินแล้วเอาจริงๆอ่ะ
Protection. Chain stopper.
กูสับโอ้เมื่อกี้แขนเขินไปหมดเลย <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับเล่นต่อไปครับผมสนุกสนุกเล่นไปเรื่อยๆ วางไว้ก่อน ฉุกเฉินเพื่อฉุกเฉินแล้วเรา ได้กด โอเค อย่าแวบเยอะอย่าแวบเยอะ นี่ไงคุยกระจอกไอ้สัตว์ เข้าใจปะ สวยเพื่อนสวยเรียบร้อย ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะเมื่อกี้ แบบว่าซองที่ผมถือเวลามันยิงกันมันแบบว่ามันตายไม่ชัวร์ผมก็เลยไม่เอานะครับผมก็เลยแบบ <laughs> ไม่ดันดีกว่ากูแวบอยู่นี้ดีกว่า <laughs> เออมันไม่ชัวร์แน่ๆโอเคนะครับผมก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับเอาโดนเตะโดนเตะโดนเตะเฉยเลยผมทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรครับเนี่ย โอ้ตายแล้วห้องนี้ไม่ต้อนรับ เย่เย่เย่ โอเค let's go แป๊บนึง แม่ส่วนมากนี่จะเล่นดาวระเบิดนี่โอ้โห ลักวิวนี่เป็นด่านที่ยอดฮิตมากนะครับ อืม จริงๆก็อยากให้คนดูได้ดูด่านอื่นบ้างแหละ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดดาวระเบิดจริงๆ ถ้าเป็นด่านอื่นที่กูแย่เลย นึกว่าจะวิ่งขวากูสาเล็งขวารอ โอ้ ที่หนึ่งครับ แบ่งผมด้วยครับเรียบร้อย ไม่เอาไฮไลท์คนอื่นกูไม่ดูไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห เถื่อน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 มาก อืม ปุ้ม สวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย กูเร็วไปเหรอ กูยิงเร็วไปเหรอ โอ้โหเต็มไข่กูบอกเลยไข่แตก มันแน่ดอกเนี้ย เบาๆหน่อยตะโอ้โหเราดูเลือดครับเหลือสิบหก กูบอกเลยหมันแน่เอ้ยท่านเอป่ะ เลือดเหลือสิบหก โชคดีมากๆที่เขาไม่หันมาถ้าหันมากูตายแน่นอนนะครับ ตุ้มเรียบร้อย มันมีแต่คนเถื่อนๆตั้งนั้นเลยแต่โอ้ระเบิดปามาแบบนี้ สวยทำดีปะ โอ้ว่ะ หัวห้องโหดว่ะเอ้ยไม่ใช่หัวห้องที่หนึ่งทีมเราโหดว่ะ โอ้โห มันเดินไถมันเดินไถปัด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 หมดเลย <laughs> อ่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ทำให้แบบว่าใครหมั่นไส้แบบแอคเกินไปก็ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมก็ขอโทษละกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ แล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm